ครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ มาดูวันนี้นะฮะ เมื่อคืนฝนตกหนัก นะครับ ฝนตกหนักมากนะครับ แล้วผมจะพาทุกท่าน ไปชมของดีๆนะฮะ ไม่ต้องบอกนะฮะว่า เป็นอะไร นะครับ ว่า หนักไหมนะครับ หนักนะครับ ผมก็จะถอดรองเท้า ตรงนี้นะครับ <coughs> ไปเรา ไปดู นะครับ ดูนะฮะ เท้าผมเดินมานะฮะ เป็นยังไงนะครับ ตุ้มนะฮะ ลึกมากนะครับ เราก็มาเช็ค คันเทนาของเราก่อน นะครับ ดูนะฮะ เป็นทางเดินรอยเท้าผมเลยนะครับ โอ้โห น้ำนะฮะ ทุกท่านเคยเห็นน้ำออกบ่อไหม นะครับ บัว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 เดี๋ยวผมเอาเท้าลงไปนะว่าจะลึกขนาดไหน ไม่ลึกนะครับ เราไปดูจุด ที่สำคัญ นะครับ ตอนนี้ก็ นาผมก็ <laughs> เริ่มจะอิ่มน้ำแล้วนะครับ โอ้ โห ลึกมาก นะครับ ก็ค่อนข้างจะรื่นนิดหน่อยก็ ปิดตาเด้อทุกท่านนะครับ ตารายนะครับ โอ้โหมอง เรามาดูสวนมันของ พี่นาดีกว่า นะครับ เราต้องเช็คให้ทั่วถึง นะครับ น้ำไหลเป็นร่องอันนี้ไม่ใช่ของพี่นานะครับ อันนี้ เป็นของ คุณลุงนะครับ ดูท้องฟ้านะครับ เนี่ยทุกท่านนะครับ ผมจะให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เรื่อง สิ่งนี้นะครับ ต้อง ได้ชมนะครับต้องได้ดู นะครับ ว่าฝนตก แรงขนาดไหนนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกัน เซอร์ไพรส์นะครับ นี่คือ สวนมันของคุณลุงอันนี้สวนมันของ ป้าเดือน นะครับ ดูคันเทนา ใหญ่ไหม นะครับ ใหญ่มาก ดูคูมันก่อน แล้วมาดูตรงนี้นะฮะ โอ้ เดินบิวผมอะ ดูนะครับ ใหญ่ไหมนะฮะ2 เมตรกว่า นะครับนี่ รั้วแดนของเรา นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอ้ ใจแป้วเลยครับ ใจแป้วมาก เดี๋ยวผมไปดู รอบๆบ้านดีกว่านะครับ แต่ผมไม่ใส่รองเท้า <laughs> มันสำปะหลังนะฮะนอนหมดแล้วนะครับ โอ้โหล้มไปหมดนะครับ นี่ยาวถึงนี่เลยนะครับ โอ้โห เดินยากนะฮะผมก็ พยายามเดินให้นิ่งที่สุดนะครับ โอ้โหน้ำเต็มร่องมันเลย นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะช่วงนี้ น้ำเต็มร่องไม่เป็นไรนอกจากที่ว่า เขาเป็นหัวแล้วนะครับ ถ้าเป็นหัวแล้วเราก็ ต้องระบายน้ำออกนะครับ จะเท่าหัวเข่าผมแล้วนะ ถ้า เป็นป้าเดือนนะถึงหัวเข่าแน่ นะครับเพราะว่าผมสูงประมาณ170กว่านะเกิน175นะ177นะครับความสูง นะฮะ แล้วก็ใช้ ระยะขายาวนะครับเดินมาตรงนั้นนะครับ จะเท่านะ ขาผมแล้วนะครับ เนี่ยฝนจะมาอีกแล้วนะครับ ฝนหยุดตกแล้ว ดู นะโอ้โห แม่นั้นบอกมีทีเดียวอันเดียว นะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกัน นะครับ ว่าหนักไหมนะครับ เจ็บปวด นะครับ ดูข้าวเสียดายข้าวนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป นะครับ อันนี้คือโอ้โหคันเทนา นะครับอย่างแน่นนะครับหญ้าโคตรเยอะ ทำไม ทะลุได้นะครับ ผมก็เชื่อแล้วนะครับว่า เขามาจริง นะครับ ดูยอดเขานะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ฟืบ เป็นทะเลหมอกแบบนี้เลยนะครับ ดูนะฮะ โอ้ จุดเดียวก็ว่าเหนื่อยแล้วนะ2 จุดนะครับ โอ้ย ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะสวัสดีครับ